สวัสดีค่ะ รายการปันความรู้สู่ชุมชน โดยวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยากลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วนะคะ และในวันนี้ก็อยู่กับกายเช่นเดิมค่ะ เป็นยังไงคะคิดถึงกันไหมห่างหายกันไปนานเลยเนาะและในวันนี้กายก็ยังอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีพัทยานะคะ และกายก็อยู่กับอาจารย์เอด้วย อาจารย์เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกาย
อาจารย์เอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะอาจารย์เอนะคะ หรือว่าอาจารย์ปรดาเหลืองอ่อนนะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาครัวของวิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ
เราพบกันครั้งที่3แล้วเนาะ
ใช่ค่ะพบกันบ่อยมาก
ค่ะ และในวันนี้อาจารย์เอมีเมนูอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมคะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีขนมที่เรียกว่าปุยฝ้ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปุยฝ้ายธรรมดานะคะเราจะทำเป็นปุยฝ้ายแตงโมค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ธรรมดาไงคะ ไม่ค่อยดู
ค่ะ
ไม่ค่อยดู
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาตลอดเลยเนาะวิทยาลัยนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
งั้นท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่วนผสมของขนมปุยฝ้ายแตงโมของเรามีอะไรบ้าง งั้นเราไปพบกับส่วนผสมกันเลยค่ะ
ค่ะวัตถุดิบในการทำปุยฝ้ายนะคะ ก็ได้แก่นะคะ
ค่ะ
แป้งเค้กค่ะ
ค่ะ
225 กรัมนะคะ
ค่ะ
ผงฟูค่ะ 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ 200 กรัม
ค่ะ
นะคะ น้ำเปล่าค่ะ เป็นน้ำเย็นนะคะ 200 ml
ค่ะ
ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ SP นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ 8 กรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้ำมะนาว 1 ช้อนชาค่ะ
อาจารย์เอคะทำไมเราต้องใส่น้ำมะนาวด้วยอะคะ
ใส่น้ำมะนาวนะคะ เพื่อเวลาที่เขาขึ้นฟูอะค่ะ เขาจะได้แตกสวยค่ะ
อ๋อค่ะ อาจารย์เอคะเรามาเริ่มทำขนมปุยฝ้ายกันเลยดีกว่าเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้องร่อนแป้งก่อนค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดแป้งเนี่ยค่ะ มีความฟูเบานะคะ ขนมของเราจะได้ฟูเบาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณกายร่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ร่อนแป้งนะคะร่อนแป้ง
โหถนัดมากเลยค่ะร่อนๆเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรคะ
จากนั้นนะคะนำแป้งที่ร่อนนะคะ ใส่โถตีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์นี่ใส่เนาะ ใส่เข้าไป
ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นแต่น้ำมะนาว
อ๋อค่ะ น้ำตาลก่อนเนาะน้ำตาลค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ค่ะคนแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ผงฟู อาจารย์เอ๊ะคะ อัตราส่วนเท่านี้เราจะทำขนมปุยฝ้ายได้กี่ชิ้นนะคะ
ขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ ถ้าเป็นขนาดปกตินะคะ เราจะใช้ขนาดประมาณ 3219 ค่ะ จะได้ประมาณ 20 ถ้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำลงไปนะคะ
ค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ใช่ค่ะ ใช้หัวดีคนได้เลย
พอใส่ไข่แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ เข้ากันแบบนี้นะคะเวลาตีแป้งเขาจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สุดท้ายค่ะใส่ SP ลงไป
ค่ะ
นะคะ แบบนี้ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปตีกันนะคะ
ค่ะ
ตีความเร็วต่ำนะคะต่ำสุด 1นาทีค่ะเดี๋ยวเราเริ่มความเร็วต่ำก่อนนะคะ
ค่ะ 1 นาที ความเร็วต่ำที่สุดนะคะ1 นาที
ใช่ค่ะ จับเวลาเลยนะคะ
1นาทีแล้วค่ะจันเอ
ครบ1นาทีแล้วนะคะปิดเครื่องค่ะปาดขอบอ่างก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ปาดให้มันลงไปเนาะ
ใช่ค่ะปาดให้เศษที่ไม่โดนตีลงไปข้างล่าง
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะตีความเร็วสูงค่ะความเร็วสูงสุดเลยนะคะอีก10 นาทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ จับเวลาไปเลย10 นาที
จับเวลาไปเลยค่ะ10นาที
อาจารย์เอค่ะครบ10นาทีแล้วค่ะ
ค่ะครบแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำมะนาวค่ะแล้วก็เปิดความเร็วต่ำอีก3นาทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไป
ใช่ค่ะ เราตีความเร็วต่ำนะคะเพื่อเป็นการตัดฟองอากาศค่ะไล่ฟองอากาศใหญ่ๆออกไปนะคะ
ค่ะก็จะทำให้ตัวเนื้อแป้งนี่ละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนื้อจะเนียนละเอียดมากขึ้น
ค่ะ อาจารย์เอค่ะครบ3นาทีแล้วค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำเขาออกมาผสมสีแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นปุยฝ้ายแตงโมเนาะก็มีสี
นะคะ ใช่ค่ะเป็นแตงโมสีแดงค่ะ
เขียวเป็นเปลือก
สีเขียวแล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะแตงโมสีเหลืองนะคะ
อ๋อค่ะ
จะได้ดูมีสีสันน่าทานนะคะ
แต่ถ้าสมมติเราไม่ทำเป็นปุยฝ้ายแตงโมอันนี้ก็คือหยอดใส่พิมพ์ได้เลยเนาะ
ผสมสี หยอดใส่พิมพ์ได้เลยใช่ค่ะ
หรือว่าอยากได้เป็นสีอะไรก็ผสมสีเองได้เลย
ใช่ค่ะ ดูเนื้อสิคะเห็นไหม
อยากให้ดูเนื้อค่ะละเอียดมาก
ดูนะคะ
นำมาผสมสีกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่
แบ่งแป้ง
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็แบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาผสมสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะสีแดงนะคะ
แตงโมสีแดง
ใช่ค่ะ
เราใช้สีผสมอาหารเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณกายคนเลยค่ะ
ค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะถ้าสีอ่อนไปเดี๋ยวเราเติมได้ค่อยๆใส่ค่ะ
อยู่ที่ความชอบด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอีกอันนึงสีเหลือง แล้วก็เปลือกค่ะสีเขียว
เปลือกก็นิดเดียวพอเนาะแป้ง
ใช่ค่ะ
อาจารย์เอ๊คะเราก็ผสมสีได้ทั้งหมด3สีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นสีของเปลือกแตงโมนะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ สีชมพูเป็นแตงโมสีแดงนะคะ แต่ถ้าเราใส่สีแดงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจ๋นแหลงเกินไปนะคะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวมันจะน่ากลัวเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะแตงโมสีเหลือง
แตงโมสีเหลืองค่ะ
อีกสีหนึ่งนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ สีขาวนะคะ เป็นชั้นสีขาวๆบางๆนะคะเราจะขาดไม่ได้
อ๋อเพื่อความสมจริงเนาะระหว่างชั้นเปลือกกับชั้นเนื้อค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ มันจะได้ดูมีสีขาวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหยอดกันเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นขั้นตอนของการ
ค่ะ ตักหยอดค่ะ
เราจะใช้ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ
ขึ้นกับความชอบใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตักใส่ ใช่ค่ะ
ใส่มากใส่น้อยขนาดไหนคะเนี่ย
ใส่ประมาณ 3/4พิมพ์ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องมีสีขาวแล้วก็สีเขียวอีกค่ะ
อ๋อค่ะ ใส่3ส่วน4พยายามอย่าให้เลอะขอบเนาะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นิดๆหน่อยๆมือใหม่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณกาย
โอเคได้ไม่ได้เลย
ค่ะ จากนั้นคุณกายก็ตั้งเรียงไว้เลยนะคะ
ค่ะเราก็หยอดไปเรื่อยๆเลย
ตักมันไปเรื่อยๆค่ะ อย่าไปจนหมดแป้งเลยค่ะ
ตักในส่วนของสีใส่ถ้วยเสร็จแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็
ใช่ค่ะ สีขาวค่ะ
ค่ะ สีขาว
นะคะ เราจะใส่ถุงบีบนะคะ
ทำเป็นชั้นเนาะระหว่างเนื้อกับเปลือก
ใช่ค่ะเป็นชั้น เพื่อความสมจริงค่ะ
ใส่ถุงบีบเนาะเพื่อสะดวกต่อการ
ใช่ค่ะ ก็สะดวกต่อการบีบ
ค่ะ
เพราะเราจะตักไม่ได้แล้วนะคะ นี่
ใส่เข้าไป
ใช่ค่ะ
ถุงบีบนี่ก็มีขายเนาะตามร้านเบเกอรี่
ใช่ค่ะมีขายมีแบ่งขายค่ะ 5 ใบ 10 ใบนะคะ ตัดนิดนึงค่ะ
ตัด บีบ
จากนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะบีบรอบๆนะคะ จะบีบแบบนี้ อันนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ
เป็นชั้นบางๆ
ใช่ค่ะ
ได้ชั้นแล้วค่ะ
แบบนี้ นะคะ
แล้วก็บีบไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณกายนี่
อ๋อบีบอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ให้ปิดหมดนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นในส่วนของเปลือกเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ เราเอาสีเขียวนะคะใส่ถุงบีบ ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
ก็บีบเป็นชั้นบางๆเหมือนสีขาวเนาะที่เราบีบไปแล้ว
ใช่ค่ะ นะคะเหมือนกัน หยิบกันเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นเปลือกแบบนี้
ได้แบบนี้
ค่ะเราก็ทำให้ครบทุกอันเนาะ
ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
คุณกายลองทำดูค่ะ นี่
ขอบคุณนะคะ เพื่อความสมจริงมากขึ้น เรา
นะคะ
ค่ะ
เราจะกรีดนะคะเห็นลายเปิดแตงโมไหมคะพี่กายที่มันมีสีเขียวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วิธีทำนะคะ
ดูเป็นสี
เราไม้จุ่มสีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลากเป็นเส้น
อืม
นะคะเหมือนไม่ได้ตั้งใจซึ่งจริงตั้งใจนะคะ
ปานีตมาก
ใช่ค่ะทำเป็นกากบาทค่ะ
ได้ เวลาแตกออกมามันจะได้มีลายเนาะเหมือนเปลือกแตงโมจริงๆเลย
ใช่ค่ะจะได้เป็นสีเหมือนเปลือกแตงโมจริงๆค่ะนี้นะคะเราก็ทำไปจนครบเลยค่ะ
เสร็จแล้ว พร้อมนำไปนึ่งใช่นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาเรียงใส่ซึ้งก่อนเลยนะคะ วิธีการเรียงนะคะเราไม่เรียงติดๆกันนะคะเราจะเรียงแบบนี้ไม่ได้นะให้เราเรียงห่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่านะคะเราต้องการให้ไอน้ำอะค่ะเขาดันพุ่งขึ้นมานะคะทำให้ขนมของเราหน้าแตกถ้าเราเรียงติดๆกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนมไอน้ำนะคะมันจะพุ่งขึ้นมาไม่ได้นะคะขนมของเราหน้าจะไม่แตกนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เรียง
ห่างๆกันหน่อย
ใช่ค่ะ
ใกล้จะได้กินแล้ว เรียบร้อยถึงเวลานำไปนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ
ค่ะ
น้ำเดือด ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะนึ่งนะคะต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ
แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะพอเราเปิดฝาซึ้งเนี่ยให้เราเช็ดนะคะให้แห้ง
เพราะอะไรคะจันเอ
เพราะว่าถ้าน้ำนะคะหยดลงไปตรงขนมของเราเนี่ยขนมของเราจะแฉะ
อืมค่ะ
นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำขนมของเราขึ้นนึ่งนะคะ ปิดฝานะคะ
ค่ะนึ่งนานแค่ไหนคะจันเอ
20 นาทีค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะหรี่ไฟนะตอนแรกเราใช้ไฟแรงใช่ไหมคะหรี่ไฟให้เหลือไฟกลางๆค่อนข้างอ่อน
ค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเราใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะหน้าขนมเนี่ยจะไม่แตก
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเพราะว่าความร้อนนะคะทำให้ขนมเราตึงใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้
ค่ะ ก็นึ่งไฟ 20 นาทีไฟอ่อนเนาะ
ไฟอ่อนๆ 20 นาทีใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอีก20นาทีกลับมาชมกันนะคะว่าขนมของเราจะออกมาสวยงามขนาดไหนค่ะ
ใช่ ใช่
เวลาผ่านไป 20 นาทีแล้วค่ะ
ค่ะ
เรามาเปิด
เปิดดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเปิดนะคะให้ยกนะคะอย่าให้ไอ้น้ำหยดลงไปโดนขนมของเรานะคะหนึ่งสอง
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ สองสามโอ้ โหแตกสวยมากเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนมปุยฝ้ายที่ต้องแตกแบบสวยๆแบบนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
ตอนนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะยกไปนะคะพักใส่ตะแกรงนะคะถ้าเราวางไว้เนี่ยเดี๋ยวก้นเขาจะแฉะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเอาใส่ตะแกรงแล้วก็ทำการ
นะคะ ใช่ แต่งหน้าอีกนิดนึง
ตกแต่ง นิดหน่อยค่ะ
จะได้เป็นแตงโมแล้วค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
เราก็ได้ปุยฝ้ายแตงโมแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อความสมจริงเนาะ เราจะมาเติม
เมล็ดสีดำกันค่ะวิธีทำนะคะใช้ไม้นะคะแต่ใช้ด้านทู่ค่ะ
เมล็ด ค่ะ ค่ะ อ๋อด้านทู่ด้านนี้เนาะค่ะ
เมล็ดเป็นจะกลมๆนะคะ จิ้มสีดำเล็กน้อยนะคะ จิ้มนิดหน่อยแล้วก็จุดลงไปเลยค่ะจุดตามใจที่เราอยากจุดนะคะ ค่อยๆจุด นะคะ
อย่างเบามือนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะเราก็ค่อยๆจุดแบบนี้นะคะจุดอย่างเบามือนะ ถ้าเราจิ้มแรงนะคะเดี๋ยวจากเม็ดแตงโมมันจะกลายเป็นสีดำๆทั้งหมดนะคะมันจะไม่น่าทานค่ะ
ชวนลูกๆหลานๆเนาะมาทำกัน
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาว่างอย่างประโยชน์ แถมได้ขนมน่ารักน่ารักอีกต่างหาก
ใช่
ก็เสร็จแล้วนะคะกับปุยฝ้ายแตงโม
ใช่ค่ะ
เรามาจัดใส่จานกันดีกว่านะคะเจเน่
จัดเลยค่ะ
วางเลย
เรียงเลยค่ะช่วยๆกันเรียงสลับสีกันไปนะคะจะได้ดูมีสีสันน่ารับประทาน
ค่ะ ชวนคนในครอบครัวเนาะมาทำด้วยกันวันหยุด ชวนลูกๆหลานๆเนาะมาทำด้วยกัน
นี่ สลับสี
ได้กิจกรรมยามว่างแถมได้ขนมน่ารักน่ารักด้วย
ใช่ค่ะ
ทานกันเองในครอบครัว หรือว่าจะทำขายสร้างอาชีพเสริมก็ได้เนาะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นมากเลย มันนิ่มมาก เนื้อแบบนิ่ม ใส่เข้าไป วันนี้กายก็ต้องขอบคุณอาจารย์เอมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาสาธิตเมนูขนมปุยฝ้ายแตงโม ให้กายกับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ทางวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาของเรานะคะ ยังมีหลักสูตรระยะสั้นอื่นๆนะคะ เช่น หลักสูตรอาหารไทย อาหารตะวันตกหรือเบเกอรี่นะคะ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าจะให้เราจัดหลักสูตร ที่ท่านผู้ชมต้องการก็ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้กายกับจันเอ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ จันเอคะเราไปทานขนมปุยฝ้ายของเรากันดีกว่า
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย